พี่ไม่แปลงมาจากบ้าน
แปรงหลังกินกาแฟเสร็จถ้าไม่แปรงเดี๋ยวฟันเหลือง เรียบร้อย ขาวขึ้นไหม
โอ้โหต้องใส่ชุดดำด้วย
ไม่ถ่ายแล้วงอนแล้ว วันนี้ครับก็จะสิ้นปีแล้วผมก็เลยแบบทำเหมือนบริษัทอื่นๆทั่วไปเราก็เลยต้องมีงานแบบ จัดสัมมนาให้พนักงานในบริษัท CHAISORO นี่จัดกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ละลายพฤติกรรมแล้วเราจริงจังเลยเราจ้างวิทยากร ที่แบบมาคุมเกมเล่นเกม
พนักงานเราเยอะเยอะไหมพี่
เยอะแต่
ก็เลยต้องจ้าง
ทีมงานอาจารย์โอมที่เขามา เยอะกว่าเราอีก
เสียงตำหนิเสียงบ่นเสียงด่า พี่บ้านบอกแล้วอย่าลุกลุกทำไมลุกทำไมไม่ดูเพื่อนล่ะพี่บ้าน
นั่นแหละ ถ่ายอาจารย์วิวถ่ายอาจารย์เอาหล่อๆนั่นแน่นะคนแนะนำจะได้แนะนำตัวอาจารย์
เออ เออที่นี่ครับ เออครับบีบดีขอบคุณครับแนะนำ
อาจารย์ยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มหน่อยยิ้ม แนะนำตัว
สวัสดีครับอาจารย์โอมวิทยากรสายฮาครับ
คนจะได้เห็น
เห็น
คนจะได้แบบ
ชัดเลย
ใช่ช่อง YouTube อะไรนะ
ทีนี้ก็ อาจารย์โอมสายฮา
มี
เด่นๆไปเลย
TikTok ด้วย
TikTok ด้วย
คนก็จะคนจะได้จำหน้าได้
TikTok ตาม จำหน้าได้เห็นชัดแล้ว
ครับผม
หลังพี่ต้านี่ชัดแล้วตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ งานสันทนาการบริษัท CHAISORO นะครับอันนี้เป็นป้ายของเราที่สั่งทำมา 20,000 บาทนะครับสั่งทำมาพิเศษเลยเราผ่านมาทั้งปีทำงานด้วยกันมันเหมือนน็อตเนี่ย ที่ไขแน่นอยู่เมื่อตอนเดือนมกราเนี่ยพอผ่านวันมันก็เริ่มหลวม อาจจะมีความสัมพันธ์อะไรที่มันเริ่มหลวมบ้างเราก็เลยต้องมาจัดกิจกรรมสันทนาการในการแบบกระชับความสัมพันธ์กระชับไมตรี ให้น็อตที่หลวมเนี่ยมันแน่นจริงปะล่ะ
เออ
ขันน็อตได้
ไปขันน็อตเลย
บริษัทอื่นมีเขามีเราก็มีเดี๋ยวเชิญแบบมืออาชีพเลย
ครับ
วิทยากร
ครับ
ที่มาแบบช่วยเราทำกิจกรรมสันทนาการ ขอยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์โอมสายห้าครับผม โอ้ยมีโอมเปิดตรงเปิดตัวด้วย
มีด้วย เห็นเอาสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ
มันลึกสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เดี๋ยววันนี้ อาจารย์จัดเกมสนุกสนุกนี่ให้พวกผมกระชับความสัมพันธ์กัน
นี่อ่ะพี่ต้าโทรมาคุยแล้วว่าวันนี้บริษัท CHAISORO เนี่ยเชิญบรรดาผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว คนเดียวนี่ CEO นี่
อ๋อ CEO ใหญ่อยู่นี่
ดูการแต่งตัวน่าจะรู้แล้ว
อ๋อนี่ไงมีผูกอะไรนะเนคไทผูกอะไรมาเนี่ยโอ้โหทุกคนเลย เห็นเว็บแรกคิดว่ามีงานลูกเสือสำรอง
สัมมนาไม่ว่ารู้จักกับสัมภเวสีครับ
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ย
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เอากูไหมอ่ะ
เอาไหมล่ะไอ้สัตว์
ไม่ต้องไปเถียงเขา
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนที่ดีกว่า เอาซะให้เรียบร้อยก่อน
อะไรเมื่อกี้มึงพูดหลายรอบแล้ว
ทางโน้น
ทำไมมึงออกตัวให้ดี
ทางโน้น
ก็ไม่อยากทะเลาะกันอะมีอะไรอ่ะ
โอ้ยกูว่ากูอยู่ยากแล้วทีนี้
กูว่ากูอยู่ยากแล้วทีนี้
ต่อไปจะเป็นเกม character เกม character คือเดี๋ยวผมจะพูดชื่อคนคนหนึ่งออกมา ถ้านึกถึงคนคนนี้เรานึกถึงคำพูดว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพูดชื่อคุณตาปัญญา
ถูกต้องนะครับ
แบบนี้ถือว่าได้คะแนนตรงนี้
โอ้เงินด้วย
แจกคะแนนแบบนี้ตอบถูกปุ๊บได้ไปเลย100คะแนนนะครับเก็บเข้าทีมตัวเองนะครับเตรียมตัวคนแรก อ่างเถิดเทิง
ตึงมีเรื่องแล้ว
เนี่ยแบบนี้แบบนี้เป็นต้น
กำลังจะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงคนนี้ดูตลกเยอะ
อ๋อสุดยอด แอนนาชวนชื่น
หัวด้วง
โอ้โห
จริงมันชัดผมจริงๆผมไวสุดแต่ผมเลือกอยู่ว่า
เอาประโยคไหน
จะแบบสวดยอดจะสวดยอดไปเลยลูกเพียสวดโจ๊ก
น้ำส้มมี
น้ำส้มจะกินน้ำแดงยาเสียบเตียดผมมีเยอะผมกำลังเลือก
เอาคนต่อไปเตรียมตัว หน่งชาชาไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นนะคอมอันนั้นนะคอม
แม่ปีตัง
ต้องหล่อน
ต้องหล่อน
ใช่รถ คนต่อไปน้าแอด
ว่าไงพี่น้อง นี่ได้แล้วเว้ย
ตรงสาย
พี่เบิร์ดธงชัย
สวัสดีจ้าเบิร์ดรักทุกคนเลยนะจ๊ะ Loving you too
เอาต่อไปเกม
เขาไม่ได้ร้องเพลง
พิติกชิโร่
อะไรวะ
ฟ้าอีกมีหมด
นี่ได้คนต่อไป นคร
ไอ้ซักไอ้ซัก
เขาเลย เขารอตรงนี้
ใครไปแย่งนี่เขาเคือง
นะคนต่อไปลุงตู่ลุงตู่
เว้ย
อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะให้แบ่งทีมกัน วิธีแบ่งทีมง่ายมากๆให้นับเลข
1ครับ2 1 2 1 2 1 2
1อยู่ฝั่งนี้2อยู่ฝั่งนี้ฝั่งไหนรวมตัวเร็วสุดรับ 1,000 คะแนน
ลุงฝั่งนู้นดิ อ๋อผม2
โอ้ย รับอันนี้รับไปก่อน 1,000 คะแนน
โอ้
1,000 คะแนนตอนนี้เราได้2ทีมเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแข่งเกมแรก
ครับ
เกมแรกคือเกม Chat Up Chat up คือจะต้องผลัดกันพูดไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดใครพูดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะได้รับคะแนนไปโอเคไหมยกตัวอย่างเช่นสมมติโจทย์บอกว่าให้พูดชื่อจังหวัดในประเทศไทย
ครับ
เริ่มจากกรุงเทพ
อะไรครับ เมื่ออยู่
เราก็ชื่อจังหวัดมา
จังหวัด
กรุงเทพ
ชัยภูมิ
นครสวรรค์
ศรีธรรมราช
อะไรคือศรีธรรมราช
จังหวัดศรีธรรมราช จะศรีสะเกษก็ไม่ใช่อันนี้ศรีธรรมราชเลย
เอาคำหลังไง แกไม่ต้องพูดเยอะ
เด็กยุคใหม่
ในยุคใหม่เล่นสั้นๆแบบนี้อ่ะคู่แรกครับใครอยากเจอใครครับ ทีมละหนึ่งคน
เอาไปเลย
นี่เจอใครดี
เอาคนที่แบกทีม
ฉลาด
หัวไวสุดไอ้พวกช้าๆอยู่นิ่งๆเลยพี่เองพี่เอง
โอ้โห
ปาน
มา
น้อง สะกดคำว่าชนะเป็นหรือเปล่า
นี่
แต่หนูสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะ
เฮ้ยโจทย์ข้อที่หนึ่งคือในเซเว่นอีเลฟเว่น ไม่ขายอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม้หน้าสาม
ปูน
ตาเข็ม
หมวกกันน็อก
กระเบื้อง
สีทาบ้าน
สร้อยคอทองคำ
ล้อรถ
ยางรถ
กระจกรถ
กุญแจรถ
ประตูบ้าน
บานพับบ้าน
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้ว
โถส้วม
ไอ้ควายไอ้ควายสี่ตัว กูจะควายพญาควายด้วย
แล้วพบกันใหม่งานต่อไป โอ้ย มา
เหลือคนเดียว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย ฝั่งนี้เดี๋ยวอาจารย์โอมไป
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ได้แข่งเอาฝั่งนี้มา
ครับ
มา
ลุย
เตรียมตัวโจทย์คือ วันลอยกระทง แฟนกันมักพากันไปทำอะไรเริ่มครับ
กิน
หาของกิน
ช้อปปิ้ง
ขาย TikTok
ลอยกระทง
ขับรถไปให้พวกมึงเนี่ย
เย็บกันเย็บกัน
พูดไปเลย
ไม่มี
เดี๋ยวหนัง
ดูหนัง
เจ๊กันเจ๊กัน 2 1หมดเวลา
คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปคู่สุดท้ายมาครับ
นะไป พี่น้อง ศึกสายเลือดศึกสายเลือด
พันยาวปากเหม็น
เดี๋ยว
เที่ยง
โจทย์ไม่ใช่คำด่ากู
ว่าเริ่มเนี่ยผมว่าเข้าเลยเนี่ย
อาจารย์
โจทย์ของเราจะเกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ
กรณีที่เราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วเรานั่งถ่ายหนักอะถ่ายหนักเสร็จปุ๊บเราหันไปทางขวาน้ำไม่ไหล หันไปทางซ้ายทิชชู่ก็ไม่มี แล้วเราจะออกจากห้องน้ำด้วยวิธีไหนถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กางเกงในเช็ดตูดแม่งเลย
ถ้ามีถุงเท้าถอดถุงเท้าเช็ดตูด
ถอดถุงเท้าเช็ดตูด
เอารองเท้าปาดแม่งเลย
เอารองเท้าปาด
เฮ้ยหันไปเจอใบไม้หยิบใบไม้ปาดเสย
ปาดเลยเอา
กางเกงปาดแม่งเลย
โอ้ยกางเกงปาด
เฮ้ยเจอกิ่งไม้หักกิ่งไม้ปาดสวนแม่งเลยแต่ระวังไปเจอกิ่งน้ำ
โอ้ย
หักประตู
โอ้โห
หักแม่งมาแล้วก็กรีดมาปาดเลย
เฮ้ยฝนกำลังตกพอดีเจาะหลังคาให้เป็นรูน้ำรั่วออกมาลองล้างตูด
ทุบกระเบื้อง เอากระเบื้องมาปาด
โอ้โห
เลือด
ระวังเลือดนะ
ใช้มือ เอามือปาดเลยแล้วก็มือเลอะหักมือทิ้งเดี๋ยวมันก็งอกใหม่
ไม่ให้จิ้งจก
ไม้ ทุบโถส้วม ทุบแม่งไปเลยแล้วเอาน้ำจากข้างล่างมา
เอาส้วมล้างส้วม
ย้อนเวลาไปเข้าห้องน้ำอื่นที่มีทิชชู่
เอาลูกปิดประตูมา
หนึ่ง
อุดไว้
หมดเวลา ตอนนี้ได้1,000 คะแนน
ไว้เลย
ลูกบิดใหญ่เลยนะอุดเข้ารูตูดนะ
เกมต่อไปจะมาฝึกสายตากัน
ครับครับ
แต่ละทีมจะต้องไปดีดลูกปิงปองที่อยู่ข้างหน้านั้น วิธีการเล่นคือเราจะต้องตั้งจากตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เหยียดแขนตึง
ครับ
เอาแขนข้างที่ถนัด แล้วก็เราจะเดินไปดีดลูกปิงปองลูกนั้นโดยที่ห้ามวิ่งห้ามชะลอห้ามหยุด เดินไปเรื่อยๆไปถึงลูกปิงปองแล้วดีดทันทีอย่างนี้ถ้าดีดโดนได้ 1,000 คะแนนพร้อมแล้วเริ่ม
ตั้งแขนก่อน
ไม่โดนครับไม่ได้ครับของเราบ้าง
ดู
ไป
ดู
ไปไป
อ่ะ
โอ้ย
มันดันกูอ่ะ กูไม่ได้ไปด้วย
ก็ติดพี่มาอีกชื่อตรงนี้แหละ
มึงขี้เหงาวะเนี่ย
ห้ามชะลอห้ามหยุดนะไปเลยเร็ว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 
เดียวเอง
ไม่ได้ คนต่อไป
ก็รู้
เดี๋ยว
แม่งเบอร์อยู่อ่ะ
ต้องตั้งมือก่อนใช่ไหม
ตั้งมือก่อน
เหมือนจะง่ายนะ
ไป
อะไรวะ
แบบ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ห้ามใช้นิ้วนะ
โ
ห้ามใช้นิ้วนะ
อันนี้ได้อันนี้ได้อัน 1,000 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป
เอา1,000ไว้1,000เข้าบ้านแล้วเว้ย
ตึ๊ดตึ๊ด
เอาไปเอา
เฮ้ย
บอกแล้วเห็นไหมว่าแม่งแบบคิดว่าถึงแล้วแต่แม่งไม่ถึงเว้ย
โอ้โห
วิกฤต วิกระจอกอย่างเดียวได้วิกฤต
ไป เหยียดแขนตึง
โป๊ะโป๊ะเลย
โอ้โห
โป๊ะโป๊ะเลย
โอ้โหอีก 1,000
ดิดเข้ากล้องเลยฮะดิดเข้ากล้องเลยโอ้โหนี่เลย
ดูพี่ผม
เมื่อกี้เนี่ย
หลบหลบหลบดิวะ
ได้นี่โอ้โหตั้ง
ดู
โอ้โหกูไม่ได้ไปด้วย
ล็อกแขน
ล็อกแขนเลยยิง
ไป
วายวายวา ดูปากดูปาก
นี่กันเหม็น
ตามพี่
ดู
ไปพี่ต้าไป
โป๊ะ ปิวชิง
โอ้โห
แล้วเด้งกลับไปวางที่เดิม
นี่
ถูกไม่ใช่ต้องตัดเป็นไฮไลท์
ยังไงเชียร์
ไอ้ขำเด้ ขำมือมันก็สั่นนะ
โอเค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 
สองสาม กาชากาชาปิวชิง
โอ้โห
แล้วเด้งกลับไปวางที่เดิม
ถูกไม่ใช่ต้องตัดเป็นไฮไลท์
โอ้โห ไป
เป็นไงมันเหมือนมันหลอกเว้ย
แก้ตัวได้ไหมอ่ะหมันไส้ว่ะ
เอาอีกเหรอเอาอีกรอบเหรอ
หมันไส้ว่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเก็บเก็บเก็บ
เราจะมาดูความสามัคคีของชาวบริษัท CHAISORO กัน
ครับ
เพราะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้ทีมของเราคือสามัคคี เกมนี้ทั้งสองทีมจะต้องร่วมมือกัน ตอนนี้เรามีเก้าอี้ให้กับทุกคนแล้ว เรามีเก้าอี้ว่างอยู่หนึ่งตัว เก้าอี้ว่างเนี้ยเป็นเก้าอี้ที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันปกป้อง ถ้าหากเป็นบริษัทก็เหมือนเป็นบริษัทที่เราก็จะต้องคอยปกป้องมันนะไม่ให้มันได้รับการกระทบกระเทือน
อันนี้ปกป้องเลยใช่ไหมเนี่ยห่างกันนะครับปกป้องใช่ไหม
ไม่ต้องไปสนใจสภาพเก้าอี้
วิธีเล่นคือ เดี๋ยวเราจะมีตัวเป็ด เป็ดจะเดินมาจับเก้าอี้ เกมนี้คือเป็ดชิงเก้าอี้ เป็ดทำหน้าที่อย่างเดียวคือเห็นเก้าอี้ว่างไม่ได้ เป็ดเห็นเก้าอี้ปุ๊บเป็ดจะเดินไป จะไปจับเก้าอี้ ถ้าเป็ดจับเก้าอี้อย่างนี้ปุ๊บเกมจะจบ เกมจะหยุดทันที หน้าที่ของทุกคนคือจะต้องลุกจากเก้าอี้ของตัวเองมานั่งแทน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเชิญเป็ดเข้ามาได้เลยครับ เป็ดมา นี่ เดี๋ยวพอเริ่มเล่นปุ๊บเราจะมีการจับเวลานะครับ ต้องทำเวลาให้ได้นานที่สุดนะครับ เตรียมตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเกมไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด้
จบเกมทีนี้ระหว่างที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีคำถามมาในหัวว่า แล้วกูจะต้องลุกไปถึงกี่วินาทีลุกไปถึงเมื่อไหร่
30 วิ
30เลยเหรอน
านไปเหรอ นานไปเหรอ
16เลย
อ่ะ16
16 วินะ
16 วิ
เตรียมตัวเป้าหมายที่เราตั้งไว้คือ 16 วินาที เริ่มเกมไป
กดยังกดยัง
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
16 วินาที
16 วินาที
เนี่ยเจอแผนผมไป โถ
น้องผม
เยอะ อ้าวเมื่อกี้ยังด่าน้องอยู่เลย
แต่เมื่อกี้มันเป็นแค่เป้าหมายแรกถูกไหม
ครับ
บริษัทเนี่ยมันต้องคิดล่วงหน้าตลอดเวลาตั้งเป้าหมายใหม่
ต้องเติบโต
ครับ
เอาอีกสักเป้าหนึ่ง
มันต้องโตแบบก้าวกระโดด
นี่
เอาเลขสวยๆ
200
เอาสักนี่เอาสัก
99
ปีหน้ามันปี 2024 หยุดคิดแป๊บหนึ่งจำไม่ค่อยได้
ผมว่า
24 วิ
เป้าหมายใหม่24วินาที
อย่าลืมกดนะครับ
โอเค พอมีเป้าหมายใหม่ อุปสรรคมันมักจะเพิ่มเนาะ เราต้องเจอที่อะไรที่มันท้าทายเรื่อยๆถูกไหม ขอเก้าอี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเป้าหมายเพิ่มอุปสรรคเพิ่มเก้าอี้เพิ่มเป็น2ตัวแล้วก็มีเป็ดเพิ่มเป็น2ตัว พร้อมแล้วเริ่มเกม
เฮ้ย
พี่โฟ เรียกกันด้วยนะ
เฮ้ย
ใจเรียกด้วยใจ
โอ้ย
เขาต้มเท
ทำเพื่อบริษัท
มึงหัดซื้อใหม่มึงก็ได้เลยไอ้ต้าไอ้เหี้ยเก่าเนี่ย
ต่อเลยนะเตรียมตัวนะ1 2 3เริ่ม ว่าไงฮะ
24 วิ
สุดยอด
จ้าพวกเรา CHAISORO เรายิ่งใหญ่แล้ว
เมื่อกี้นี้ตอนที่เรานั่งเก้าอี้ของตัวเองเนาะ
ครับ
เราก็นั่งอยู่ทั้งหมด8ตัวใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งเนาะ หน้าที่ของใครที่ต้องไปเก้าอี้ว่าง
ทุกคน
ใช่นั่นคือบริษัทนั่นคือทีมเนาะวันนี้
เลยแบบหล่อเลยอะ
จะเล่าให้ฟังว่าทีมอ่ะมันคือทุกคนเนี่ยต้องโฟกัสไปที่ปัญหาเดียวกันครับว่ามันเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงไหนมันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งพี่ต้าคนเดียวอ่ะกูรู้แล้วปัญหาอยู่ตรงนู้นคราวนี้พอมันมีช่องว่างมันหรือว่ามันมีโฟกัสเดียวกันอ่ะทุกคนจะรู้ว่าตอนนี้ปัญหามันจะเกิดเมื่อไหร่เกิดที่ไหนด้วยมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเฮ้ยพี่โอ๊ตไปจัดการแก้ไปจัดการแก้แล้วถ้าวันนี้พี่โอ๊ตไม่ว่างคนอื่นก็รู้แล้วไงว่าปัญหามันจะอยู่ตรงไหนอ่ะทุกคนพร้อมที่จะไปทดแทนซึ่งกันและกัน
นะฮะก็วันนี้สนุกมากขอบคุณนะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
เชิญอาจารย์ฝากช่องนะฝากอาจารย์โอมสายห้า
ฝากช่องด้วยนะครับช่องอาจารย์โอมวิทยากรสายฮานะครับ
แล้วก็จ้างติดต่อ
ให้เบอร์ได้
ได้เลยครับผม
ฝากเบอร์นะครับ 9423639 อาจารย์โอม วิทยากรสายฮากิจกรรม team building ครับ
นะทุกบริษัทนะองค์กรติดต่อจ้างนี่ทีมงานคุณภาพนี่แทนนี่มาเป็นทีมนะฮะไม่ใช่มาแบบไม่ใช่ทีมเขาเยอะกว่าพวกเรา
นี่
นะครับก็วันนี้ขอบคุณ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่ออสเอาไหม
เดี๋ยวกูเอง
เอาโว้ย กูรอบนรถนะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ